สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องทำใจนิดนึงนะ ในช่วงที่กาลโยคยังไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 เมษายนก่อนกาลโยคเปลี่ยนคุณยังทั้งอุบาทและโลกาวินาศอยู่ พอกาลโยคเปลี่ยนแล้วทั้งอุบาทและโลกาวินาศเขาก็จะยกเคลื่อนออกจากตัวเราไปนะคะ ไปอยู่ดาวดวงอื่นแทน แต่ส่วนวันศุกร์ยังไม่มีดาวใดเข้ามาครอบครองนะคะ ก็อาจที่จะเป็นใช้ชีวิตตามปกติ ไม่มีอะไรที่โดดเด่นมากมาย แต่มาดูว่าในช่วงของวันที่ตั้งแต่1ถึง30 เมษาจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนในการพยากรณ์ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก มาดูเรื่องการงาน การงานสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้ 78 นะคะ 78 เขา ได้ราศี พิจิก และก็ราศี มีนนะคะ ราศีพิจิกและราศีมีนในที่นี้ <coughs> เขาบอกว่าการงานในช่วงของเดือนเมษายนนี้ยังมีอุปสรรคติดขัด ยังมีอุปสรรคติดขัดมาจากอะไรมาจากสุขภาพของคุณนะคะ ในช่วงของ ตั้งแต่เขาเรียกว่า ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ดีกว่า ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ของชาวราศีกุม เรียกได้ว่า ในช่วงของ1ถึง15เนี่ยไหนจะทั้งอุบาทและโลกาวินาศยังอยู่แถมได้ไพ่ใบนี้ มันจะทำให้การงานของคุณสะดุดหยุดนิ่ง ยังทำอะไรไม่ได้ ยังมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นแต่ หลังวันที่15ไปแล้วนะคะ เริ่มที่จะดีขึ้นและคลี่คลายไปในทางที่ดี เพียงแต่ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยสักนิดนึง จะเสมือนว่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนฝูงที่ดี หรือมีคนที่เขารักและเมตตาเรา ดุจดั่งกัลยาณมิตรที่ดีของคุณ จะเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามา support เข้ามาช่วยให้การงานของคุณมีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแต่ในช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ยังมีอุปสรรคติดขัด แต่ ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้กาลโยคจะเปลี่ยน แต่ชาววันศุกร์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30 เมษายนการงานยังเป็นช่วงติดขัดอยู่ ระมัดระวังสุขภาพให้มากๆนะคะ เลือดกรุ๊ปโอนั่นหมายถึงการที่เรียกว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพเกิดขึ้น ราศีพิจิกและราศีมีน ราศีพิจิกบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงของการมองโลกในแง่ลบ หรือเป็นช่วงของการที่อาจจะมีโรคเจ็บป่วยที่แบบ รักษาช้า รักษายาก รักษาไม่หาย เป็นยืดเยื้อยาวนาน มาทำให้คุณเนี่ยมาขวางการทำงานของคุณ ทำให้งานของคุณไม่ไหลลื่น ยังไม่ค่อยดีนัก ในช่วงเดือนเมษา ใครที่ตกงานอยู่ จะไปสมัครงานก็อาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรืออาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการมองโลกในแง่ลบ หรือการให้ คำพูด หรือการสัมภาษณ์ มันจะออกไปในเชิงแนวลบนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดที่จะหางานทำอดทนไปอีกสัก1เดือน พฤษภาค่อยไปหานะคะ รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางก่อน ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยก็ อดทนไปนะคะ แค่เดือนเดียวเอง อดทนไปแล้วก็ เขาเรียกว่าการที่อดทนรอหรือหยุดทำงาน เราหยุดแต่เฉพาะช่วงที่มันมีอุปสรรค แต่สมองเราน่ะไม่ได้หยุดนะ คุณต้องคิด หรือหามุมมองหรือหาอะไรทำที่มัน ฉีกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร เอามาใช้ในเดือนพฤษภาคม จะทำให้คุณรุ่งและไปได้รวดเร็ว แต่ในเดือนเมษายน อดใจไว้สักนิดนึง มันยังไม่เป็นอย่างที่ต้องการ หรือมันยังไม่ได้งานอย่างที่คาดหวังนะคะ แล้วที่สำคัญเดือนเมษายนวันหยุดเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นงานของคุณจึงมีอุปสรรคติดขัดแน่นอน มาดูเรื่องการเงินของชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ วันศุกร์ในที่นี้ ได้การเงินได้ไพ่ใบที่10นะคะ ไพ่ใบที่10ราศี พฤษภและก็ ราศีพิจิก <coughs> ไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายหมดเปลืองออกไปนะคะ เกี่ยวกับด้านสุขภาพอีกแล้ว ในที่นี้เขาบอกว่าเพราะราศีพิจิกขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ มีไม่มีไม่รู้ แต่ฉันมีอีโก้สูงมาก ไม่ยอมบอกใคร ไม่พึ่งพาใคร ไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร จนกว่ามันจะถึงที่สุดของตัวคุณเอง ต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินมีเข้ามาไหมมันมาจากความกระตือรือร้น แต่ถ้าเจ็บป่วยมันกระตือรือร้นไม่ได้ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยทำบ้างพักบ้าง เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงเดือนเมษายนนี้จึงมีเรื่องติดขัด แต่เรื่องการดูแลการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น หรือการดูแลคนในครอบครัว คุณยังจะต้องมีอยู่ แต่ค่าใช้จ่ายของคุณมันอาจจะลดน้อยถอยลง หรือหดหายไปเยอะเลยพอสมควร ดังนั้นมันเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงขาลงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่มันจะเป็นการทิ้งทวน ทั้งอุบาทและโลกาวินาศ ดังนั้นเดือนเมษายนจึงต้องอดทนทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน แล้วมาดูเรื่องความรักกันบ้าง ได้ไพ่ใบที่ 23 นะคะ ราศีพฤษภและก็ราศีมังกร เขาบอกว่าจะเจอคนที่มีนิสัย ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ต่อเรานะคะ เจอคนขยัน เจอคนขี้เหนียว เขาเป็นคนขี้เหนียว เขาเป็นคนประหยัด แต่ถามว่าเป็นคนดีไหม เป็นคนดีนะคะ ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีสำหรับเรื่องความรักนะคะ จะเจอคนถูกอกถูกใจ หรือบางทีคุณก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจมากนัก หรือคุณอาจจะเจอคนที่คุณเคยแอบรัก หรือคนที่กำลังแอบรักคุณอยู่ แล้วคุณก็พอจะรู้ว่าคนเนี้ยแอบรักเรา หรือเราไปแอบรักเขา แต่เขาพอจะรู้อยู่ว่าคุณแอบรักเขา เขาก็มีใจให้ บอกได้เลยว่าถ้าแอบรักก็พยายาม ทำความชัดเจนขึ้นมาซะ <coughs> ส่วนถ้าเกิดมีคนมาแอบรักเราแล้วเรามองว่าเขาเป็นคนดี อย่าทำเป็นนิ่งเฉยเล่นตัวมากเกินไป เดี๋ยวสิ่งที่ดีๆจะหลุดมือไป เพราะเขาเป็นคนขยันนะ เขาเป็นคนที่มองอนาคต สร้างอนาคตให้มีความมั่นคง ดังนั้น ถ้ามีโอกาสดีๆแบบนี้เข้ามา ผู้ที่เกิดวันศุกร์เองอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ เปิดใจลองพูดคุยกันดู เผื่อความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และบอกได้เลยว่าถ้าได้คนนี้แล้วก็ชีวิตจะสบายในบั้นปลายในอนาคตข้างหน้าค่ะ ส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้คู่ครองของคุณดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี <coughs> ถึงแม้จะมีเวลาให้กับคุณไม่ค่อยมากนัก ด้วยการที่ว่าตัวเขาเป็นคนขยัน ตัวเขาเนี่ยจะโฟกัสเรื่องครอบครัวมากที่สุด อยากที่จะให้ครอบครัวมีความสุข อยากที่จะให้ครอบครัวมีความมั่นคง ตัวเองยอมเหนื่อยยอมลำบาก จึงทำให้เขามีเวลาให้กับคุณไม่มากนัก แต่ก็เรียกว่าเมื่อมีเวลาเมื่อไหร่ เขาจะใส่ใจเรา บอกได้เลยว่าความรักของคุณถือว่าดีอยู่ เขาเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกนะ แต่ว่ามันทำตัวเหมือนไม่หวานน่ะ เพราะมันไม่มีเวลา แต่จริงๆก็เป็นคนโรแมนติกอยู่นะ <coughs> มาดูต่อมานะคะ ไพ่ใบต่อมาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้าง ได้ไพ่ใบ 02 นะคะ สุขภาพได้ราศีกุมและก็ ราศีมิถุน <coughs> ไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับไพ่ใบ 02 ถ้าไพ่ดีเกี่ยวกับสุขภาพแปลว่าวัยรุ่นวัยเรียนวัยหนุ่มสาว ใครที่แข็งแรงดีอยู่ ยังคงแข็งแรงต่อไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือใครที่เคยไปตรวจสุขภาพแล้วสุขภาพแข็งแรงดี ช่วงนี้เดือนเมษาบอกได้เลยว่าสุขภาพแข็งแรงมาก ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ต้องบอกว่าแต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่ นะคะ มันมีเกณฑ์ของการที่ใครที่เจ็บป่วยอยู่ มีเกณฑ์ว่าเดือนเมษายนนี้คุณสบายใจได้ อาการเจ็บป่วยของคุณจะดีขึ้นดีขึ้นและหายไปเองจนถึง 15 เมษาที่กาลโยคเปลี่ยนปุ๊บ มันจะหายแบบชนิดที่เรียกว่าปาฏิหาริย์นะคะ เพราะทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศเนี่ยมันไปรุมเร้าสุขภาพคุณแน่นอน ถ้ามันไม่ไปรุมเร้าเรื่อง ครอบครัวแตกแยก เรื่องหน้าที่การงานต้องตกงาน หรือเรื่องที่จะต้องมีเรื่อง เสียหายเสียเงิน หรือเป็นหนี้เป็นสินหรือถูกโกง ก็จะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ พอสุขภาพปุ๊บคุณก็ต้องเสียเงินอยู่ดี เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ รู้สึกเครียดจังเลยทำไมเจ็บป่วยครั้งนี้ ยืดเยื้อยาวนานไม่ยอมหายสักที หลังกาลโยคเปลี่ยนวันที่ 15 เมษาทำบุญส่งท้ายนะคะทำบุญวันสงกรานต์ รับพรวันปีใหม่ไทย แล้ววันที่ 15 เมษาอย่าลืมส่งน้ำพระตั้งแต่ 13 ถึง 15 เมษาส่งน้ำพระนะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน แล้วไปทำบุญนะคะ เขามีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง รู้สึกจะวันที่ 14 มั้งนะคะ 13 หรือ 14 เนี่ยมาดามจำไม่ได้ แต่มาดามก็ไปทำนะวันที่ 13 นี่ก็มีแหละที่วัดแถวบ้านมาดาม เราไปตักบาตรอาหารแห้งซะ มันจะได้ทำให้ตัวคุณเนี่ย สะสมบุญ แล้วพอมันข้ามกาลโยคเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าลืมนะ ถวายสังฆทานยาก็ได้ หรือบางคนไปทำบุญโลงศพก็ได้นะ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร อาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นมันจะได้หายไปอย่างปลิดทิ้งนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง โชคลาภกันบ้าง โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่ใบที่ 24 ราศีสิงห์และราศีธนู เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภ <coughs> เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภในที่นี้ โชคลาภของคุณบางคนก็อาจจะเกี่ยวกับลาภลอย เกี่ยวกับได้เงินได้ทองนะคะ แต่บางคนต้องบอกก่อนนะ แต่บางคนโชคลาภของคุณเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ ในที่นี้ได้ทั้งราศีสิงห์และราศีธนูเขาบอกว่ามันจะตรงตามเป้าหมายที่คุณคาดหวัง ถ้าคุณอย่างที่มาดามบอกทำบุญส่งท้ายซะนะคะ ทำบุญต้อนรับปีใหม่ไทยซะ โชคลาภจะมารอกาลโยคเปลี่ยนก่อนนะ ค่อยคิดเสี่ยงโชค กาลโยคเปลี่ยนวันที่ 15 วันที่ 16 ฉันเล่นซะเลย จัดซะเลยนะ วันที่ 16 เมษา บางคนก็อาจจะลาภมีโชคลาภมาก บางคนก็อาจจะมีโชคลาภน้อย ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า สาธุขอให้ถูกรางวัลที่1 แต่ทำบุญครั้งละ 20 บาท คุณทำบุญครั้งละ 20 กับคนที่เขาทำบุญครั้งหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ใครที่จะมีโอกาสโชคดีมากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขออะไรก็ตาม ขอเท่าที่บุญวาสนาเรามีแล้วมันจะสำเร็จนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ